ไปติดตั้งไฟพี่ติดไฟแสงสว่างให้ชาวบ้านหน่อย หลังจากเสร็จภารกิจงานศพ ที่วัดมะลิแล้วนะตอนนี้ออกจากสำนักงาน เดี๋ยวเราเข้าถนนจรัญสนิทวงศ์วิ่งกลับไปนะชุมชนวัดยางแล้วไปติดตั้งไฟแสงสว่างพี่น้องประชาชน1จุดถ้าวันนี้ไป1จุดและพรุ่งนี้ก็จะมีอีกนะฮะเดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราติดตั้งจุดไหนไปยังไงแล้วก็ จะให้พี่น้องประชาชนเห็นนะครับว่าติดตั้งแล้วเนี่ย สว่างขนาดไหน นะครับเราตามไปดูกันครับ ตามไปดูตามไปดู ซอยนี้อยู่หลังวัดยางนะครับโรงเรียนวัดยางเข้ามานะครับเรากำลังเดินไปจุดที่จะติดตั้งนะครับ ดีครับ สบายดีนะพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ นี่ซอย14ซอย15อยู่ซ้ายมือนี้ฮะ ไปดูกัน เข้าไปดูนะตอนนี้ทีมงานกำลังดำเนินการติดตั้งอยู่แล้วครับ ไม่ค่อยนั้นนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคยินดีพี่ยินดีแล้วตรงนี้มืดอ่ะ
ค่ะค่ะ ดีใจด้วยค่ะ
อ๋อตรงนู้นนู้นเขาเปลี่ยนไฟใหม่ได้ยังนู้นเป็น LED นู้นสว่างมากเลยไหมตรงนู้น ตรงนี้
แต่อันนี้มันมืด
เดี๋ยวผมจะให้เขาเปลี่ยนไปแบบนู้นหมดเลย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเวนดูวิธีติดตั้งกันนะครับว่าเป็นยังไงเป็นไฟโซลาร์เซลล์ ขนาด500 วัตต์นะครับ500 วัตต์ ซึ่งก็สามารถทำความแสงสว่างให้พี่น้องประชาชนได้ พอสมควรได้ดีพอสมควร นะครับวันนี้เป็น ดวงแรกนะที่ติดหลังจากที่ได้ ไปรายงานตัวรับตำแหน่งสก.อย่างเป็นทางการมาแล้วนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีติดอีกแล้วก็ตอนนี้กำลังสั่ง ไฟเพิ่มมานะครับ โดยใช้งบประมาณส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับงบประมาณของหลวงนะครับเป็นงบประมาณส่วนตัวที่ผมออกเอง นะครับและทำอย่างนี้มานานแล้วนะครับตั้งแต่ยังไม่มีตำแหน่งก็ทำอย่างนี้มาแล้ว นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามจะ ติดไปเรื่อยๆนะฮะถ้าพี่น้องประชาชนร้องเรียนมา ว่าจุดไหนที่ยังมีแสงสว่างไม่เพียงพอ น่าจะเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนหรือไม่ได้รับความสะดวกสบายก็จะไปติดตั้งให้
มีอะไรนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
คืนนี้น่าจะสว่าง
<laughs>
เดี๋ยวตรงนู้นผมมาดูเพิ่มให้นะเพิ่มให้
วันหลังก็ได้
ได้เดี๋ยวมาดูให้
ค่ะ ยังไงตรงนี้ได้แล้วตรงอื่นหนูไม่ได้ตัว
ได้ตรงนี้มันทางโค้งนะทางโค้งนะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ต้องมีเพิ่มอีกสัก2ดวงนะฮะอาจจะต้องมาเพิ่มเติม อาจจะเป็นไฟตุ้มขนาด150 วัตต์ มาติดในส่วนที่ ยังมืดอยู่นะพรุ่งนี้ผมนัดติดตั้งไฟแสงสว่างที่ วัดสุขนิเวศนะครับช่วงเช้านะช่วงบ่ายถ้ามีเวลาจะมาติดตั้งที่นี่เพิ่มให้ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะครับว่าเราจะทำที่ไหนกันบ้าง